สบายดียามแลงๆพี่น้อง พระเอกน้อยรับเรียบร้อยพู้น นอนล่ะ บ่ได้นอนเว้นแน่เป็นหวัดแน่ มีแต่ไปตากฝน เมนูเห็ด หนึ่งเห็ดป่นเห็ดแกงเห็ด อันนี้อ่อมกบเด้อพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ อ่อมกบ ใส่ข้าวเบื่อ
ไอ้เสือเขาเพื่ออ่อนตัว แต่เขากลัว
เออใส่ข้าวคั่ว <laughs> เว้าผิด ขอโทษขออภัยพี่น้องเว้าผิด
อันนี้ อันนี้คือสัญญาณเสียเลย
ห่วยเสียก็เสียแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังแต่มันเบิ่งอยู่ดีๆจกใส่ผ้ามันนั่นเฮ้ย ข้อยบ่ได้อุ่นข้าวเย็น
เฮ็ดนำได้ไหมนะ
อ่าอีลอยมันจังถามว่าเครื่องแกงน่ะมีหยังแหน่คือมีเห็ด
บ่ได้บอกมาเนาะแม่ก็จะเตะบ่จ๊ะ
มันผิดหยัง
เรามาชม
โอ้ยมันก็เห็นแหละเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ตอนน้ำไม่ชมคุรุโคโลโออยู่ มาพี่น้องมาฝนกระตกแห้งมาแห้งมา กินข้าวเด้อหล่าเอ้ย ข้าวนำแม่เด้อ
ก็สองสามสามหก
อันนี้จะเอาในเหนียงเอาในใจเลย ข้าวก่อน
เบ็ด
เอาในเบ็ดบ่
โอ้
ทีแรกพอกันปรุงมาให้ได้จ้ำอยู่ มันบอกเผ็ดข่อยอารมณ์ ถึงตาแล้ว ไปพี่น้องเริ่มมันก็แห้งเขาแห้งเขาแห้งเขา หนังร้อน หน้าแก่ไม่ได้หรอก
น้อง
นะ แม่ก็ยังห่วงว่าเพื่อน เขาจะกลางไม่ดีแล้วว่ะตามโม
ดังก็เป็นไปดังอยู่ ดังอยู่เรือน
ของเขากลางตะกี้นี่ เขาเคยมาลง เดี๋ยวไปไปยก นั่นแล้วเมตาว่าเขากลางไม่ดีแล้วแล้ว ตาเขากลางหายก็เรื่อยบนไหน
เรากำลังโลโลเหรอ
ฟังเขาเคยมากแหละ เขาหูหักแม่ บ้านเนาะ
เขาด้วย
ก็ไม่เห็นตั้งแต่ได้กลางคืนแต่ป่านก็ได้แล้ว
เขางามมันหนาเขาเด็ก มันล่างมันล่างมัน แต่ข้าหลับข้ารักนะแท้กว่า
จางเอาเลย เราใส่น้ำปลาเราใส่ปลาแดกยังจาง
โป่งมาลงหน้าไหลขาว ไปช่วงมันเห็นตั้งไข่
นะ
ไอ้หนู
ไปหนงได้ผอบางคำเอามาพวกไง
อืม
เอามาฮอตโตมันไอหลีเอามือ
นี่มานะ
อืม
เอาเมื่อเขาจะมาหา ลงมายังไม่หันโตงยังบ่แล้วบ่บ่
ทำเห็ดใหม่หมด
ผิดไหม
นะเฮ้ยใส่ใหม่หมดเนาะ ยังกะ
โอ้ยเนาะหลายปีแล้วตั้งแต่เขาจะไล่ เราจะเปลี่ยนอยู่ว่าใหม่อันนั้นมันน่ะ ไปเลาะบ่ห้างงัวบ่ข้าวโพด ก็บ่มีแล้วเอาไปเลยค่ะ ว่าสิแล่นมาลงทางหน้าบ่ให้ลงบ่มี
น้ำพันหน้าเลยค่ะ
เฮ้ยมันทำหน้ามาบ่ได้แล้วให้ มัน มาหมดแล้ว
แล้วเอาเมื่อทางไหนสินะ แล้วเอาลงทางฐาหน้าเราเองถูกแล้ว ใส่น้ำหวยขึ้นมา
มาจากหน้า
ลงตามคนหน้าได้เลยงัวเป็นเท่าไหร่
มา ปลาไม่ได้ขึ้นทีเดียวเหรอ
กับผู้มาซื้อโต่งกับมาถามอีเมนะบ่สามารถเอางัวไปทางใด
หาย
ส่วนใหญ่ขันแก้วกับ พ่อชอกแขก
สิตัวไป
ส่งส่วนใหญ่เป้ มาถามจื้อ มันต้องใช้ระบบคายดอกคือ แล้วก็บอกคายเนาะ
เราก็จะไป
กูพันในแป้งหางตรงกูเราอะนี่
อ้าวนอนกินหนึ่งขาวนี่เขาก็กินกระป่นกบ มันอยากกินข้าว น้ำเผาหนึ่งเฮ็ดแล้วเสื่อมหน่อยเสื่อมใหญ่ มานั่งจีเฮ็ด จีเฮ็ดแล้วลงไปหาบักฮำ เป็นร้อยแบบเขาบ้าน ลงสาหัวในอีแม่
เขาไปใช้ไรเขาเล่า เขากับปากแซวๆอยู่พวกมันหางโตกัน แต่ยิ่งจะเชียงใช่คนไหนดัง
เฮ็ดตุ๊กแคบเห็นหน้าเนาะนั่ง
ข้าววันนี้ข้าวหลังให้ต้มไก่ ไก่อันนี้
ใช่คือกันเฮ็ดเออ
ต้อนกบไปหาอีลอยเบิดบ่
จ้างให้เสร็จหนังได้ เรื่อง ตกแย่ง่ายนะมันหนักแบบแก
ก่อนสิจ้างให้มาตก
พอพูดฝนตกฝนตกแจ้งนั่นละ หนักแบบแกง
อยากตกกระช่างก็น้ำกินสิเบิดเลย แล้วน้ำปุยเดียว
ไม่ได้ส่วนมันถูกปุยเดียว
พี่จะบอกเปลืองเปลืองกินน้ำ